มาใส่อีแงบทั้งนาดงค่ะมื้อนี้เมื่อวานนี่ไปใส่ทั้งนาโคกบ่ได้ค่ะบ่ได้ เลยเปลี่ยนลองเปลี่ยนทางเบิ่ง มาใส่ทั้งนาดง มาใส่อีแงบทั้งนาดงค่ะมื้อนี้เมื่อวานนี่ไปใส่ทั้งนาโคกบ่ได้ค่ะบ่ได้ เลยเปลี่ยนลองเปลี่ยนทางเบิ่ง มาใส่ทั้งนาดงพี่อ่อนกำลังย่างหาทาอยู่ เจ็ดหลังนะค่ะเมื่อวานนี่ไปทางนาโคกเจ็ดหลังในสอบสระก็บ่ได้ พลาดเดี๋ยวมื้อนี้ลองลุ้นกันอีกนะคะ มาพากันจองของคุณเจนค่ะ
ใช่แบบไม่ติดสีนะ
เขาจะใส่จากตัวสองตัววะ สองสามตัวได้ติ
อืม อืม
เห็นไหม ไปมุมต้องพุ่นไปอีกแล้วปะมุมต้องพุ่นทับปะ ย้อน
บัวบัว ไปพวก
เตะปาทนะ
ปลาไปเป็นถุงว่าซื้อก่อน
ไปติ
กินข้าวกินข้าวที่
หืม เอาตัวเอาตัวนี้เปียง แถวๆนี้แล้วนะ จะสิไปวางพุ่นติมันสิบ่ตื่นโพดบ่หรือจั่งใด
บัวบัว
ติไปซะนะ ย่างหาท่า เฮาก็ดำผักกันจองใหม่แล้วเนาะแม่นบ่
อืม
อืมผักกันจองเพิ่นกำลังงามอือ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 
เอาปลูก
เสร็จแล้วไม่ใหญ่ยุ่นเด้อล่ะ
ใส่ใส่อีแอบนะเนี่ยใส่อีแอบ
ใส่แอบกบ
เอา ว่ามันคือไหว
อันนี้เด้อใบไม้
เอาไปเข่งเนาะไม่
เอาปลาเค็งเอาย้อนทำบ่ไปเอาเอาท่านี่เลยติ
เอาท่าไหนซะนะ
ต้องทั้งพ่นบ่หรือจั่งใด
ทั้งไหน
อืมป่ะ
ขึ้นสิเอามาถูถุงเถอะ
มันคือบ่ท่าเนี่ยซั่นดอก
เดี๋ยวถ้ามันเปลี่ยนแล้ว
มันลอย มันลอยน้ำโพดแหมหม้องหกมันบ่ไปมันย้านงูเนาะกบอะย้านงูกินป่าเฮาลอยบ่เอาเอาท่าไม้ซั่นน่ะ
เห็นด้วยนะ
ไม่หยังอะ
เห็นจมเข้าไปนะ
โอ้เขียดหรือกบ <laughs> สิมาเร็วทันใจแท้
ใส่ขึ้นนะ
มาทานี่ที่เนี่ยค่ะนะเออแนวข้างรักเขานะ
อืมก็
ออกจากทางเขาอืม
โอเค
อย่าไปปิดทางเขาเด้อล่ะหักเออกลางเออปากทางเขาทางนี้เด้อใบเออโอเคแล้วเหรออ๋อใบใบปิดปากทางเขา
ไหน
เดี๋ยว น้ำคลองหลายเนาะโอ้ทั่วเขานังจีนสิเป็นพันธุ์ใบแหลมๆด้วยย้อน
อืมพันบุ้ง
เออพันธุ์ผักบุ้งต้นยาว
มากน้ำ
มันมักน้ำบ่นี่หรือโลดอ่ะทางลงนี่โลดอ่ะคือเนี่ยเนี่ยมึงโลดโลดอ่ะเออเนี่ย
เป็นไง
อันที่ละสองตัวเดียว
อืมเอาไหมมะ
ว่าอยากไปทางพี่อีก
อะไร
เออนี่
อืมมันก็เป็นสิ
เจ้
อืม
เออสั่งก็ได้จังซั่นเป็นกระเด้อบ่
เป็นก็ดี
ได้อยู่น่ะเด้โอ้ไม่ค่าไม่เด้ไปทางพุ่นเด้
อืม
หาย่างเบิ่งเลาะอ้อน้ำพี่สิบ่ดีกว่าหรือเปล่าอันแผ่ทั้งเพียใส่ทั้งพุ่นเตี่ยทั้งพุ่นหกบ่เออคือไปมั่งเนี่ย
คือคือยัง
<laughs> คือเป็นห้วยเฮาเฮาใส่น้ำห้วยเฮาบ่ได้ใส่น้ำสระมื้อนี้ทดสอบเบิ่งน้ำห้วยเบิ่งมันกระจายกันอยู่กว้างๆสิมันสิมาติดของเฮาบ่กับที่อยู่สระโอ้ปลาบ่อนเนาะ ที่ย่างต่อยพุ่นติ
มาพูดแล้วจะขึ้นขึ้นนะ
ไปกันนะได้เรือเรืออย่างอัน
เดี๋ยวสอง
เรือสองติ เหลืออยู่สองอัน
ที่อะไร
อืมอืมอืม
หรือว่าที่มองนี่
อืมมองนี่ดีกว่ามองนี่มันปลาบัง เอามองนี่ทางน้ำนี่เปียง บ่เสียงปลาเนี่ยทางน้ำตรงนี้เปียงเออ
นี่สิ นี่สิลองทำดูได้ไหม
ตรงป่ามันงอมด้วยใหญ่มันบ่
อืม
ป่างอมมาป่าอย่างละฮะ ปลา โอ้ปลาซิว
แต่คือว่าเป็นอย่างนี้
เออปลาซิว
อย่าเอี่ยมทำเลย
โอ้โหเออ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 ไปพุ่น
ใส่หมูให้เอ๋ใส่หมู
มองมองใด
ใส่หมู
เออเออเออไปเบิ่ง
เนี่ย
เออคืออยู่
คือบ่ เราจะใส่หมูเลย
ของพี่เป็นหันตื้นๆนะ มองมุมนะ มันต้องไม่ดินนู้นขึ้นมา
นี่
เออนั่นแหละ หลังที่หก หลังที่หก น้ำไหลเนาะ
เออ
แต่ว่าสร้างเขาตั้งเกมเกณฑ์คือเสียงกบเสียงนั่นร้องแต่ว่านะเสียงเขียดปะ
เออ
อืมเสียงเขียดห้อง โอ้ที่เขาไปใต้เขียดนั่นเขาไปใต้นาโคกติ
อืม
อืมแต่สะออนเนาะ
เสียงเป็น
มาแข็งแล้วขอให้ปากมันแค่นั้นปากเท่านั้นเป็นจังไดปากเท่านั้นน่ะ
นี่ปากกระเล็กดี
ติ
อยากกระหมุนของมันเลย
เออเออ หญ้าอย่าไปบัง ไปหลังสุดท้าย เลาะคูหนองคลองดง นาดง เมื่อวานไปใส่ทางนาโคกบ่ได้ เจ็ดหลังก็บ่ได้ <laughs> ใส่สระ มื้อนี้เลยมาทั้งโซนทั้ง นาดงเบิ่ง
เพิ่มนี่เป็นนี่เป็น
อืมสิมาตื้นบ่นี่ติ หรือจั่งใด
ทาง ลงน้ำเที่ยวไปเที่ยวมาสิเนาะ
ติ
อืม
ย่างไปเบิ่งจักหน่อยบ่มีหม้องบ่
อะไร
หม้องก็เป็นนูนๆแต่ว่า หลังสุดท้าย เจ็ดหลัง เจ็ดหลังเจ็ดหลัง
โอ้ยขานี่
หืม
บดีดลงมา เหยียบป่ะ
อ่าค่ะหลังสุดท้ายแล้วมื้ออื่นเช้ารอลุ้นรอลุ้นบัดนี้มื้ออื่นเช้า ไปกลับบ้าน
ไม่
ใส่คุบ่ไป รอลุ้นค่ะพรุ่งนี้เช้า ออกมาดู เจ็ดหลัง ใส่แอบกบ ชมสวนบักพริกของคุณเจนต่อ บักพริกเขานะย้อนเนาะ
ขอกระจองเขาด้วย
ผักกันจองก็งามผักกันจองเพิ่นก็งาม อากาศเช้างามให้ ตอนเช้าเนาะอากาศหมอกลงแล้วย้อนหมอก
หมอกหลายมาก
เออหมอกหลาย
บ่หาเจ้าน้ำใส่ดอกน่ะ
ทั่วติ
เออ
หมอกแฮงเนาะ
เออหมอกแห้งก็จับไปไหม้ด้วย
แต่เช้าแล้วค่ะมายามกบ อ่าแต่ หมอกลงค่ะหมอกแฮง น้ำค้างแฮง ไปค่ะ ไปยามอีกแงบกัน ว้าว บ่ติดเลยค่ะ กบบ่ติด กบบ่ติด พี่อันติดบ่ อ้าว บ่ติดเลยค่ะ พี่อันยืนสองสามหลังแล้ว อืม หลังนี่ พี่อ้อนหลังนี่ติด นี่ หลังนี่ติด อ๋อนั่นนี่นี่น้ำน้ำสันได้อันนึงแล้วนี่สองอันนี่นี่ สองสามสี่ญี่ปุ่นสาม จ้า โอ้ติดค่ะพี่อ้อน นั่นพี่อ้อนติดเลยนี่ ติดติดติด ติดเลยค่ะ ตัวตัวใหญ่ตัวน่ะพี่อ้อน เออ ตัวใหญ่อยู่
โอ้ยมันตกใส่น้ำปลานี่มา
เออ อ่ะ
อืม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 
อ่า
อืม
ติดค่ะโชคแล้ว
ติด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 
สองตัวหรือตัวเดียว
ตัวเดียวโอ้
โอ้ ได้ตัวเดียว โอเค อ้าว จากสี่เห็นปะ จากสี่ได้หนึ่ง
อืม
<laughs> โอ้ได้
ไอ้ตัวหนึ่ง
<laughs>
เออกูจะเอาขึ้นให้เบิ่งหรอก
บ่ได้เอาถุงมันมาดอกก็สิคือพูดละ
เนี่ยว่าอัน อันที่เขาซื้อเอาอันจากอันนั้นนะวะ
สี่
สามอืมสาม
อยู่ตรงพ้งผุนสาม
อืม
อืม เจ็ดพอดี
น้ำมันขึ้นมาหลายทั้งพุ่นน่ะมันต่ำ
โอ้ สภาพแบบนี้เนาะ
อืมมันมักมันมักเป็นที่อ่ะมันมักเป็นปลา
เนี่ยมีแต่ใส่ปลานี่วะ โอ้พื้นที่ปะ
ที่ของการว่านี่
อ่าได้อีกตัวหนึ่ง อ๋อ เนี่ยได้สองตัวได้สองตัว ไป พี่อ่อนเข้าไปยามอันสุดท้ายค่ะ อันที่เจ็ดอยู่ในป่าผักกันจอง อืม บ่ได้ เท่านี้ล่ะเจ็ดอันแล้ว บ่ได้
ตัวใหญ่บ่ในห้องนะ
เจนอยากเบิ่งเออเออในห้องตัวใหญ่
อืม ใหญ่ด้วยค่อยเต็มค่อยอัดบ่ดีนะสู
อ่า
ออกจากถุงค่อยแอดเลยเนาะนี่ลูกมันนี่ตัว
น่ะ
อืมลูกมัน
น้อย
อืม
เจ้าปลาใส่มาใส่ว่าเอานี่สิใส่ไว้เลย
ลูกมัน
อืมเนี่ยนี่ตัวใหญ่นะ
โน้
อืมเนี่ย
โอ้
น่ะ
แต่มันอยู่เนาะ
อืม
รุ่นนี้ละพ่อไอ้เต็มได้กัน
รุ่นรุ่นใหญ่นี่บ่
รุ่นใหญ่แล้วกันว่าได้ตัวใหญ่ มันน้ำมันลงห้องห้องไหลด้วยนะเจน ถ้าใส่ไปทั้งพุ่นน่ะทั้งน้ำเงี้ยยุ่นทั้งห่วยซันมันสิได้อยู่นอกมาบ่
อืมแม่น
บักพริกอันเนี้ยเอาน้ำอีลินมาไว้เจ็ดต้น
มันเป็นหยัง
มาอีลินไปรับปริญญาที่อีสายฝน
เป็นเข้าบ่ได้
มันเป็นบักพริกอันนั้นดิ
โอ้ มันเป็นพริกกันพริกขี้หนูสวน
อืมผู้ใดกล้าไว้วันนี้นะอันเนี้ยอยากได้นะค่อยแซ่บด้วยนะพริกอย่างก็
สังกะตะเขาอย่างพันดกๆเขานะ
พริกพริกสังกะตะติ
พันธุ์ญี่ปุ่นติ
เออ ดกกว่า
เนี่ยเขาก็นั่นนะ
เอามันลงหัวแล้วตินะอีหมึก
จากไหนยายมันคือ
ของกูก็เป็นกบง่ายๆพี่น้อยซ้ำกันแล้วเนี่ยของกูอะ
อืม
บ่ทันได้ลงแม่นบ่
จะไปว่าหัวผักนั่นเสร็จรู้ตั้งแต่
อีกโดนปานใดเราจั่งสิได้ดึงมันมันนะลกมันนะนั่นกู้มันนะ
โดน
โดนอยู่แม่นบ่
เติบอยู่ผักแคมบ่คือผักบัว
อืม
แต่
ผักบัวเขาลงหัวแล้วเดี๋ยวผักอะที่ข่อยกำลังเป็นหูงามหลาย
ของกูก็เป็นแบบนี้ละงา
งามแพรสั่นจะแบ่งออกมากินนะเด้อ
เปี้ย
มันบ่เป็นหัวติเกณฑ์
เป็น
เห็นมันงามหลายมัน
อ๋อ
มัน
เปี้ย
อืมอีหมวยให้ข่อยซ้ำนี่แล้วข่อยไปเหน็บหน้าโคกกำลังนั่น
อืม
ไอ้ฮิปใส่แกหดได้ไปหาบักตุ่มนะ
เดี๋ยวไปเอารถกันเด้อซั่นน่ะ
มันไปเอา
กู้อีแงบแล้วค่ะ ได้กบสองโตจากหาจากเจ็ดหลัง ก็เลยพากันมาหาบักตูมสุกไปบ่ายข้าวมาสวนน้องเจนเจนเพื่อนนะคะเจนมาหดผัก มาหดผักแล้วก็เลยพากันย่างเข้าป่าส่งไปเอาบักตูมสุก บักตูมสุกมันหล่นค่ะ ถ้าหล่นลงมามันสุกนี่มันสิหอมหวาน ฉายาบักตูมต้นนี้ก็หวานหอมอยู่แล้ว หน่วยบ่ใหญ่ค่ะ หน่วยน้อยๆมาค่ะ เดี๋ยวสาวอีสานสิพาไปหาบักตูมสุกบ่ายข้าวเจนเพื่อนเจนกับพี่อ้อนเดินนำหน้าแล้วตูมสุกมาค่ะเดี๋ยวหาตูมสุกนำกัน ตอนพระอาทิตย์แต่เช้าหมอกลงหลายค่ะ ยังบ่ทั้งบ้านสาวอีสานยังหนาวอยู่เด้อค่ะ ตื่นแต่เช้ามาอากาศหนาวๆถั่วเหลืองเนาะค่ะของเพิ่นงามงามคนคนละใบเลยเนาะเจนเนาะคนละพันธุ์เนาะเอออันนี้เป็นฝั่งทั้งฝั่งทั้งซ้ายมือนี่เป็นใบกลมๆฝั่งฝั่งทั้งขวามือที่เป็นใบเรียวๆยาวๆคนละพันธุ์ค่ะถั่วเหลืองถั่วเหลืองก็งามงามค่ะ เกิดดีให้ ของเพื่อนเจนค่ะ ของเพื่อนเจนถั่วเหลือง อีกประมาณจากสองเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะ คนละพันธุ์ใบก็สิเป็นต่างกันนะคะ อันนี้เป็นใบเรียวๆยาวๆทั้งฝั่งนี่สิเป็นใบกลมๆค่ะ นี่ใบกลมๆถั่วเหลือง งามเกิดดี ไปค่ะ ได้จากหน่วยหรือยัง ยังบ่เจอเลย ต้นบักตูม โอ้หน่วยใหญ่เตี่ยเอาสุปีขึ้นหน่วยน้อยเหรอเงอแม่นบ่ ก็บ่ได้กินหอม เอาเกณฑ์ได้แล้วหรือ
บอกที่ไหนเนาะ พ่อบอกเจม ไม่อยากเขาพลน
<laughs>
ถึงกี่ที่กี่
ก็บ่ขึ้นสั้นแล้วเกณฑ์ <laughs>
หาจันหาตอบขาย
แต่ว่าบ่ได้กินหอมไม่ได้กิน
ที่ด่าเนี่ยยังไม่ได้ ด่ามันได้บ่
ดกบ่ โอ้ดกอยู่แล้วนี่ บ่ได้สายตาดกอยู่
โดกอ่ะ
ดกดกมันหักบ่ทันได้โลนแม่นอยู่
โมเมนต์หน่อยๆคือสุปีเด้อสิบอกให้เนี่ย
แต่เออ สุปีน้อยน้อย
หน่วยทอกำปั้นนี่เนาะ
พวกพวกงานนี่ทั้งดกเลย
ตายใหญ่ปอ นั่นทำงาน
มันบ่หล่นมื้อนี้แสดงว่ามันบ่หล่นเราก็เลยบ่ได้
ไปตลาดคนสารนี้กูเนาะ
เออ
มันบ่หวานคือตัวนี้ยายตัวนี้
มันบ่หล่นค่ะมันเลยบ่นั่น
ตลาด
มันหวานแล้วนะ
อ่ะค่ะบ่ได้เดี๋ยวมื้อใหม่
ก็หาบ่ดกปานใดเขียนน้อยอยู่
เพียง
เสมอกันดีอยู่ทั่วน่ะ อ่าสุดท้ายบ่ได้บักตูมบักตูมบ่หล่น
นี่กินทั่วพันนี้ดูสูงมันจะเริ่ม
ดอน ดอนนี่มันมีประตูบ่มีประตูจากนั้นมันมี ที่ต้น
มันเป็นอย่างดอกมันอืม
ที่ใบใหญ่นะ นั่นนะใบใหญ่นะ
มัน มันสีปนกันกับนั่นแต่พอมันใช้นาทีสุดท้ายนะคุณกว่า
ดอนนี่มันฝนหลายอยู่แล้วนะแล้วทั้งคน
อืม เพราะว่าล่าที่พอมันใช้เด้ ฝนก็บ่เป็นหยังฝนฝนตักแม่นต้นกับบ่สุนั่นเกี่ยวสุนั่นบ่นั่นเด้อเราตัก
ไปค่ะกลับบ้าน
เขาก็เลยบัวนี่พันของเจ้าของนะองพันตื่นว่านี่
ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่งเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ